ท่านผู้ชมครับ 10 โมงกว่าแล้วนะครับ วันนี้ 28 ทั้งวันนะพี่น้องเด้อ อย่าลืม 69เด้อพี่น้อง <laughs> เอาทำอะไรบ้าง ใบก้ามปูที่นำมาวันจันทร์นะครับ ชุดแรกนะขนออกไปแล้ว อันนี้ชุดบ่าย ชุดบ่าย ยังไม่ลงจากรถนะพี่น้องนะมีสองชั้นนะ ชั้นบนนะ 100%เกือบ 100%นั่นนะ90 กว่าแล้ว ชั้นล่างครับ เป็นหมักรวมพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะท่านเนี่ย ถือว่าสุดยอดเลยเนี่ย มีหญ้า มีเศษมงเศษไม้ใบก้ามปูไม่ต่ำกว่า 40-50% อันนี้จะหมักทิ้งๆนะครับ หมักรวมไว้เลย แต่แยกกรองนะครับ ชุดนี้นะ ก็จะเอาไปรวมกับที่ขนไปเมื่อคืน ขนไปไว้ใส่เมื่อคืน อ้าว ขนมาไว้นี่พี่น้อง กองเอเล่อยู่นี่แหละ เนี่ยจะมา เดี๋ยวจะมาเติมอีกครับนะมาเติมอีกสักหน่อย แล้วก็จะเอานำขี้วัวบ้างอะไรบ้าง อันนี้ 35กะละมังนะครับกะละมังขนาด 50-60 เซนมั้งเนาะหน้ากว้างนะตรงนี้จะเอาไว้ที่สำหรับหมักรวมนะครับ หมักรวมไอ้ที่ชั้นล่างนั่นแหละ หมักรวมตั้งใจว่าจะไปจะเคลียร์ตรงนี้อีกพี่น้อง เคลียร์ตรงนี้อีกสักหน่อยนู่นเอาไม้จะทำเป็นเสารั้วนี่ยังไม่ได้ทำเลยต้นมะม่วงพวกนี้ก็จะขุดออกนะครับนี่ม่วง แล้วก็จะปักหลักนะทำรั้วให้มันสูงสูงขึ้นมาหน่อย แล้วก็จะทำเป็นหมักรวมไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะค้นออกไป โอ้ยที่ก็หลายอยู่ได้ว่าไปแต่มันของมันเยอะเนาะมันมุนอุ้ยปุ้ยเลย เอาขอบคุณมากครับท่านครับ 0818787089 ขอบคุณครับ สวัสดี